สวัสดีครับ เป็ด Eazy IT นะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมานะครับทำการแกะกล่องนะครับพรีวิวสินค้านะครับตัว Corsair Gaming Keyboard นะครับก็คือตัวนี้จะเป็นตัว Flagship Model ของทาง Corsair นะครับก็จะมีด้วยกัน สอง รุ่นนะครับ วันนี้ที่เราจะเอามาเปรียบเทียบนะครับกันนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว Corsair นะครับ เค หนึ่งร้อย RGB กับ เค หนึ่งร้อย นะครับ RGB SE นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า สองรุ่นนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไง แล้วก็ในฟีเจอร์ของตัว Corsair K คีย์บอร์ดของตัว เค หนึ่งร้อย RGB เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ โอเค ทีนี้เรามาแกะกล่องกันนะครับ ดูว่าข้างในเนี่ยมันมีหน้ารูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนบ้างชวบนี่นะครับ รูปร่างหน้าตาของตัว คีย์บอร์ดนะครับ เค หนึ่งร้อย นะครับ RGB SE เทียบกับนี่นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นคีย์บอร์ดนะครับ เค หนึ่งร้อย RGB นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วน อุปกรณ์ต่างๆ ข้างในเครื่องนะครับ ว่าในตัวของตัวในกล่องนะครับ ตัวนี้มันสินค้าเนี่ยเป็นสินค้า sample ในส่วนของการทำ demo นะครับ อุปกรณ์ต่างๆ อาจจะมีมาไม่ครบ ใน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 กล่องนะครับ อันนี้ผมต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นนี่ตัวคีย์บอร์ด เค หนึ่งร้อย นะครับ ในกล่องก็จะมีนะครับ ในส่วนของนี่แผ่นนะครับรองข้อมือนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็น วัสดุนะครับแบบนุ่มนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมดูอีกตัวหนึ่งสิ นี่ผมขออนุญาตเอาออกจากกล่องก่อนนี่จะเป็นตัวนี้เหมือนกัน อุปกรณ์ที่แถมมาให้มาในกล่องก็จะเป็นนะครับ คล้ายๆกันนะครับ ก็ผมขออนุญาตนิดนึงก็จะมีจริงก็จะมีในส่วนของตัวนี้นะครับ เป็น keycap นะครับ ไว้เปลี่ยนนะครับสำหรับปุ่มในส่วนของ อ่า เอ เอส ดับเบิลยู เอ นะครับสำหรับเกมนะครับ เอฟ พี เอส แล้วก็อีกปุ่มต่างๆ ในส่วนของการเล่นเกม โมบาย แล้วก็จะมี ตัวถอด keycap นะครับ อันนี้เป็น keycap ที่อยู่ในกล่อง แล้วก็จะมีในส่วนของแผ่นรองข้อมือมาเหมือนกันนะครับ ของคีย์บอร์ด นะครับผมเก็บกล่องก่อน จะได้ไม่งง อ่าเท่าที่ผมเช็คมาแล้วก็คือของใน อของที่มากับอุปกรณ์ในกล่องของตัว เค หนึ่งร้อย RGB นะครับตัว เอส อี กับตัวในตัว เค หนึ่งร้อย RGB เนี่ยก็คือจะมีแผ่นรองข้อมือมาให้นะครับ ซึ่งเหมือนตามที่ทุกคนได้เห็นนะครับ ก็คือตัวคีย์บอร์ด เค หนึ่งร้อย กับ เค หนึ่งร้อย RGB เอส อี เนี่ย มันจะแตกต่างกันตรงตรงสี นะครับ ผมแกะของนิดนึง นี่ นะครับ เห็นได้ชัดเลยก็คือหนึ่งเนี่ยจะแตกต่างกันในตรงสีนะครับของสีสีของตัวคีย์บอร์ดเองนะครับ ของตัว เอส อี Edition เนี่ยก็คือจะเป็นสีทองนะครับ ในส่วนของรุ่นธรรมดาเนี่ยก็คือจะเป็นสีดำนะครับ ส่วนแผ่นรองข้อมือที่แถมมาให้นะครับ อันนี้เป็นวัสดุนะครับ เป็นแบบนิ่มนะครับผม ของตัว เอส อี เนี่ยจะเป็นสีเทานะครับ ในส่วนของตัว K คีย์บอร์ด เค หนึ่งร้อย นี่ก็คือจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของแม่เหล็กที่ติดแท็บถ้าถ้าอ่านี่ครับ ลักษณะจะเป็นประมาณนี้ อ่าเราสามารถใส่แล้วก็สามารถถอดออกได้เลย นะครับ ทีนี้เราได้เห็นถึงความแตกต่างกันไปแล้วว่าคีย์บอร์ด เค หนึ่งร้อย นะครับ ตัว อาร์ จี บี เอส อี กับตัวธรรมดาเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็คร่าวๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ลองเสียบไฟแล้วลองเปิดไฟให้ดู แล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายลงไปในทีละส่วนทีละส่วนนะครับ ครับหลังจากที่เราเสียบไฟมาแล้วนะครับ ก็คือเหมือนที่บอกไว้นะครับ ในส่วนของตัว Corsair Gaming นะครับทุกรุ่นนะครับ เวลาซื้อมาแล้วเนี่ยก็คือก่อนที่จะใช้งานเนี่ยเราต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ ที่เรียกว่า iCUE Software นะครับจากหน้าเว็บไซต์ของทาง Corsair ก็ได้นะครับผมก็คือพอโหลดลงแล้วเนี่ย install ลงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เสียบคีย์บอร์ดเข้าไปนะครับ ก็จะสามารถปรับสีไฟต่างๆ ตั้งค่าปุ่มต่างๆ ได้นะครับ ตามตามที่เราต้องการนะครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ได้มารีวิวในส่วนของวิธีการทำซอฟต์แวร์นะครับ อันนี้ก็คือเราจะมานะครับ เปรียบเทียบเหมือนที่เมื่อกี้ผมพูดไปว่าเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างคีย์บอร์ดนะครับตัว เค หนึ่งร้อย RGB เอส อี นะครับกับตัว Corsair คีย์บอร์ดนะครับ เค หนึ่งร้อย RGB เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก็อย่างแรกเลยเหมือนที่ผมพูดไปอันนี้ก็คือนะครับเป็นสีนะครับเป็นสีทองนะครับตัว เอส อี นะครับนี่ ดูพรีเมียมนะครับ มีไฟด้านข้างนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม ส่วนด้านหลังนะครับก็นี่นะครับจะเป็นที่นะครับสามารถเอาสายของเมาส์หรือเอาสายของตัว ยู เอส บี ต่างๆเนี่ยมาพาดด้านหลังได้ แล้วก็มีนะครับสวิตช์เปิดอ่าเนี่ยเขาเรียกตัวตั้งคีย์บอร์ดขึ้นลง ครับผมแล้วก็ด้านบนนะครับก็จะมีที่เสียบนะครับในส่วนของปุ่ม ในส่วนของตัว ยู เอส บี นะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อเมาส์เสียบ thumb drive อะไรอย่างนี้สามารถต่อนะครับช่อง ยู เอส บี Drive to นี้ได้หมดนะครับ ก็อันนี้นะครับผมจะอธิบายคร่าวๆนิดนึงนะครับ ก็เราเมื่อเราลงโปรแกรม iCUE Software แล้วเนี่ยเราสามารถปรับแต่งค่าต่างๆได้นะครับ ในส่วนของฝั่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม Macro นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม Scroll Wheel นะครับ สามารถนะครับตั้งค่าโปรไฟล์ได้หลายโปรไฟล์นะครับ แล้วก็ เป็นปุ่มนะครับล็อกตัว Windows นะครับตัวนี้ถ้ากดแล้วมันก็จะล็อกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ อาร์ จี บี ของ Corsair นะครับ แล้วก็ทางด้านนี้ไม่แน่ใจขอผมเปลี่ยนเป็นกล้องนี้ดีกว่านะครับ ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มนะครับ Multi Function นะครับ อ่านะครับ เป็นเขาเรียกว่า Multimedia แล้วกันนะครับ ก็คือสามารถเล่นเพลงต่างๆนะครับ หยุดนะครับ เดินหน้าถอยหลังเอยนะครับ หรือแม้กระทั่งเล่นได้ที่ปุ่มนี้นะครับผม แล้วนี่ก็คือจะเป็นปุ่ม Mute นะครับ อันนี้จะเป็น scroll ในส่วนของทาง Volume นะครับ ขึ้นลง ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า สวิตช์ข้างในของตัวคีย์บอร์ด เค หนึ่งร้อย RGB เนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับผมผมขออนุญาตปิดไฟนะครับ จะได้เห็นกันนะครับ ก็นี่ ครับก็จะเป็นในตัวนี้ สอง ตัวนะครับ ก็สองทั้ง สอง ตัวนี้ก็จะเป็น mechanical switch จากทาง Cherry นะครับ อันนี้นะครับก็จะได้เห็นใกล้ๆนะครับ มุมต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหน้าตาของ สวิตช์ของทาง เอ็ม เอ็กซ์ Cherry ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไป สรุปปิดจบกันนะครับ ครับ เพื่อนๆได้รับชมการพรีวิวนะครับ สินค้า Corsair นะครับ ตัว เค หนึ่งร้อย RGB SE นะครับกับตัว เค หนึ่งร้อย ไปแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ในส่วนของทางเป็ด Eazy IT นะครับ แล้วก็ทีมงานเนี่ยต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็ถ้ามี เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะสามารถสั่งซื้อสินค้าตัว Corsair เค หนึ่งร้อย RGB SE เค หนึ่งร้อย RGB ได้นะครับ ผ่านทาง Corsair Official Store นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Lazada หรือ Shopee นะครับผมก็หากมีอะไรที่ขาดตกบกพร่องประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ